ครับสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปลายครับทุกคนทุกคนครับอยู่กับช่องบุญญศิลป์รีวิวน้ำเขียวพาเที่ยวพาชิมครับ อยู่ใดครับอยู่ที่วัด บุไพครับหรือวัดบ้านไร่สองครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยเป็นแบบนี้ เออ แอดครับสิพาครับสุขุสุคนมาเบิ่งตลาด ด้านหน้าเข้ามานี่ เบิ่งมีเลขขายเต็มเลย อยากซื้อเลขกับเขามาเด้อ กันแบบนี้ เออเลขหลายมันบ่ ฟังเพื่อจะเป็นตลาด ย่างเข้าไปได้ด้านหน้า ใส่กรอกครับผม ฟังนี้มาก็ยังมีเลขขายก็คือเราเลยครับเบิ่งหลากหลายของกินมาก พามาเบิ่งตลาดเบิ่งเอาเด้อ ประมาณนี้เด้อ เออเห็นบ่ เคบับ เป็นแบบนี้ อืม เห็นไหมครับร้านลูกชิ้น อือ ร้านนมด้วยฝั่งนู้น เป็นแบบนี้นะครับไปครับนี่นะครับประเด็นมีชาวบงชาวบ้านนะครับมาซื้อครับ กับข้าวตอนแลงนะครับตลาดนี่ ตลาดครับ นัดสบายใจที่มีวันพุธกับวันศุกร์ครับ อยู่ตรง ไหนครับอยู่ในวัดเลยครับบุไพครับนี่มันนี่ก็จะมีคนมาหลายมากเบิ้ง ของกินหลากหลายกันแบบนี้นะครับเนี่ยเออเห็นไหมครับ ไปงานครับผม ซูชงซูชิ กันแบบนี้สุดยอดครับเฮ็ดใหม่ๆกันแบบนี้เลยครับเนี่ย
ไข่เค็มอยู่ในแพ็ค
เอออยากกินนี่ก็แวะเข้ามากันได้นะครับฝั่งนี้ครับไก่ไข่เงาครับ เบิ่งเพิ่งไข่เงากันแบบว่าใหม่ๆกันตรงนี้เลยลูกค้าก็ยืนหากันตรงนี้นะครับเด็กน้องเด็กน้อย ประมาณนี้นะครับผมเออฟังพูดนะครับมีผลมงผลไม้ ต่างๆนานาครับเห็นบ่ เออนั่นแหละผลไม้อย่างหลายเลยครับพี่น้อง สุดยอดข้าวโพดหวานครับ ลุงเป็ดลุงเป็ด ไม่ ข้าวโพดหวานบ้านเรา อยากกินข้าวโพดหวานมาแซ่บๆเออเอออันนี้ข้าวโพดอะไรตา
นี่นี่ข้าวโพด ขาวชมพู
เบ้ยอันนี้เขาเรียกข้าวโพดอะไร
ขาวชมพู
ขาวชมพูมีขายน้ำเลย สุดยอดครับอยู่ตลาดนัดสบายใจวัดบุไพครับผม ซื้อได้เนาะ เออสดไหม
สวยงามมาก
แบบว่าบ้านเราโดพักบ้านเองแบบว่าสดมากอันนี้เบิ้งกระจงกระเจี๊ยบอะตัวพงตัวปูร้านลุงเป้เนี่ยซื้อได้เด้อนี่ครับ ทางนี้โอ้ร้านผลไม้ หรือไม่เจอกันนานเลยร้านพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ
ขนมหวานไทยอร่อยมาก บ้านนี้ นี่ใส่บงใส่บาทแวะมาเด้อเห็นบ่เป็นแบบนี้ <laughs> จ้าเอ๋ซื้ออะไรเนาะบ้านนี้ ครับข่าวตลาดไหนเราอยู่ตลาดไหน
นัด
ตลาดนัดตรงไหน
ตลาดนัดทันใจ
อืมบุไผ่ ฟังนี่ครับ ผักสลัดครับมันเริ่มแกง อู้ของกินหลากหลายครับคงกับข้าวเห็นไหมครับเยอะแยะมากมายเลยเป็นแบบนี้ แกงมันไม่น้อยๆนะครับมีให้เลือกแบบว่าเยอะมาก สุดยอดวันนี้มีแกงขนมก็มี เนี่ย เป็นแบบนี้นะครับโอ้สุดยอดครับคนกระยางสวัสดีครับคุณอา ฝั่งนี้ครับเออ ของดองอีกแล้วปลาปลาอะไรอ่ะ
ปลาส้มฟ้า
ปลาส้มฟ้าของเพชรบุรีนี่กันแบบนี้
ลบลบ
เออมาลองเด้อตลาดนัดสบายใจ ไม่ได้มีอย่างอื่นเลยปลาก็มีครับสดๆแบบนี้ครับตัวใหญ่ตัวน้อย ยังไงเลยไหมเบ้ย ปลาไหนวะเนี่ย เออเฮ็ดตรงนี้เลยเนี่ยบ่ได้บ่ได้มักเฮ็ดอยู่บ้านแม่ค้าเฮ็ดให้พร้อมสุดยอดครับตลาดนัดสบายใจ ยำปู เจ้าดังเจ้าเด็ดตลาด ทุกตลาดนัด สั่งได้สามตัวตัวละสามสิบบาทสี่ตัวสี่ตัวร้อย อุ้ยสุดยอดครับฝั่งนี้ครับปลาทูแม่กลองเห็นบ่ เบิ้ง คนซื้อดีมากๆปลาทูร้านนี้ นี่ อ่าใครครับนี่ครับ ของกินมากมายครับแบบนี้ครับ บักนัดสับปะรด นี่ เออคู่เล่ครับ มาแล่ดูเด้อ ที่จะกินถั่วต้มมีมาแล้วครับมาดิยี่สิบบาท จวดแห้งเลยครับ เบิ้ง พริกเผือกกระเทียมครับ แบบนี้ครับหมูมือครับร้านคงร้านไข่ เออร้านหมูปิ้งครับเดี๋ยวจะกินให้ไปเข้ามาครับมีหลากหลายชิ้นส่วนมากครับฟังพูดครับ เพื่อนมีครับผักเผือก เออของขายแล้วมั่งเนี่ยวันนี้มีผัก สุดยอดเลย ทุกตลาดอันนี้หญิงแกร่งนะนี่ขับรถแบบว่าเก่งมาก <laughs> ไปเอา <laughs> สุดยอด มีผักขายหลายอย่าง บ้านนี้ราคาถูกราคาดีผักดีมาเบิ้ง กันแบบนี้นะครับพ่อแม่น้องสุดยอดเลย ฟังนู่น ของกินครับร้านลุงครับเป็นกับเขานะครับ ฝั่งนี้ครับเป็นไก่ครับนี่ เบยไก่สดครับเลยได้ไปเฮ็ดกับคงกับเขาครับนี่เป็นตอนเป็นชิ้นเนี่ยที่นี่ก็มีด้วยครับนี่ อ๋อมาเลือกซื้อกันได้ครับฝั่งนี้ ขนมเค้กอร่อยนะเจ้าเนี้ย <laughs> นี่นะครับขนมเค้กอยู่ตลาดนะครับมากิน อันนี้อะไรเครปเย็นเหรอ
ด้านหน้าเป็นเครปเย็น
โอ้ด้านหน้าเป็นเครปเย็นมีหลากหลายสีด้วยเป็นไงล่ะเออมาซื้อเด้อ นี่ ร้าน อร่อยนะครับ เค้กนมสดบ้านเรา ฟังพุ่นร้านพักร้านพัก พ่อค้าหน้าตาดีด้วย สุดยอดผักราคาถูกๆนี่บ้านนี้มาดูเลยครับนี่ มีมากมายเลยใช่ไหมพ่อค้า สุดยอด เห็นบอกหลากหลายมากกันแบบนี้เด้อ ไปครับต่อข้าวปุ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเจ้านี่เออข้าวปุ้นขนมจีน เบิ้งครับ ในหม้อกันแบบนี้เด้อ สามสิบยี่สิบบาทกันแบบนี้ก็มีนะครับนั้นยี่สิบห้าบาทก็มีเด้อ หรือเห็ดเฮ็ดกันแบบนี้ เรื่องนี้ข้าว ข้าวมาก ขนมไส้ใส่ เบิ้งของกิน ปลาครับพ่อแม่พี่น้องเออเบิ้งครับเพิ่มมีปลาแล้วมา นี่เป็นแบบนี้ครับปลาสดเลยบ่สดปลาครับ ปลาตาก โอ้ใครอยากกินปลาตากก็จะแบบนี้นะครับนี่มาเลือกครับมีหลากหลายมาก ฟังพูดมาครับเป็นร้านไก่ เห็นบ่ อยากกินไก่ทงไก่ทอดนี่ตาเพิ่นขายนะครับนี่ลูกจงลูกชิ้นนะครับพ่อแม่น้องรู้ของหลากหลายมากครับไปครับพาสิไปกันต่อฟังนี่ก็สิเป็นผักครับต้นบานานาครับนี่ ล่างเขาจะเป็นเอ่อ พริกเพิกกระทงกระเทียมชิ้นส่วนไก่ต่างๆครับพ่อแม่น้องเบิ้ง ร้านป้าเพิ่นนะครับมาซื้อได้นะครับนี่ ไก่สดครับผมจากโรงงานมีให้เลือกหลากหลายมากครับกับข้าว เออกับข้าวครับที่กันใหม่ๆตรงนี้นะครับสดๆครับ
เอามาเพิ่ม
เออ เป็นไงครับ กับข้าวเฮ็ดใหม่ๆกันตรงนี้ ซื้ออะไรมากนะแกนวันนี้
ดีเรื่อยๆครับ
เออออเดอร์ออเดอร์ น่ากินมาก
เออกระดูกหมูผัดเผ็ดกระดูกหมูอ่ะ
สุดยอด นี่ผัดปลาดุกอันนี้น้ำตกหมูบ่ เบิง
คอหมูจะ
อันนี้อะไรเอ่ย
ยำคอหมูย่างอันนี้เป็นยำปลาทู
ยำปลาทูเออร้านป้าเพิ่นเดินมากินเด้อ กับข้าวแรงนี้ ต้มลงต้มเล้งพะโล้เอาไป หมูสดดูสิ เมืองเป็นจานๆกันนี่ครับมีครับอันนี้ เบอร์หมูสดครับพ่อแม่น้อง ตลาดครับนัดสบายใจครับฝั่งนี้นะครับเบิ้งเคยจะมีครับในเริ่มนี้ชาวบ้านมาแล้ว ฝั่งนี้กุ้งกุ้งกุ้ง อืม พิซซ่า มีพิซซ่าให้กินน้ำเลยครับนี่มีฝั่งไหนอ่ะ ของเยอะมาก ปลาเผา ปลาเผาปลาสดนี่เลยพี่ตุ๊บพี่กุ้งพี่แกงแม่เข้ามาครับสุดยอดครับ แมงทอดตะคงตะไคร่ข่าใบมะกรูดเออมามาขายอยู่นี่นี่ตลาดปลาเป็นไม้แล้วครับ ทอดกันไม่ไหม้ตรงนี้นะครับ จวดแหงเลยอือแล้วก็ร้านผักสด ดูแม่ค้า สบายโพดแม่ค้านะ <laughs> นี่แบบนี้นะครับเออผักสดราคาถูกห้าบาทสิบบาทสามสิบบาท มีเบิร์ดกันแบบนี้เดิน สุดยอดเลย
ได้นะครับ
เออผักสดร้านนี่ดีสุดยอดเลยครับนี่พ่อค้านี่ไปแวะซื้อได้แล้วนี่ <laughs> หลากหลายมาก เยอะครับร้านนี้เห็นบ่ นี่
ร้านครับของที่เองร้าน
เออตลาดนัดสบายใจเนาะ
รับสบายใจครับ
วัดบุไผ่ เบิงคนอย่างไร เลข โอ้ร้านเลขอ่ะข้างหน้าเป็นสิบล้านเลยอยู่ข้างในยังมีร้านเลขอยู่ <laughs> อีกหนึ่งเลยนะครับมาซื้อกันนะเด้อ แตงโม เออลุงเอาแตงโมมาขายสุดยอดยี่สิบห้าบาทเองถูกมากสีสันสวยมากมาจากไหนนี่ลุง ฮะ
มาจากปักธงชัย
มาจากปักธงชัยบ้านใหญ่ข้างล่างครับนี่ครับผู้ใดจะกินแตงโมขึ้นมานะครับพี่น้องเออได้จะกินแตงโมสีสันของบ้านใหญ่ของปักเขาครับนี่อย่างนี้นะครับคุณลุงถ่ายอยู่เด้อ ฝั่งนี้ครับไปไปต่อไปต่อ เออโคขุนย่างใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ย นี่ มีแบบบักกงบักกอนะครับพ่อแม่น้องรวมไปถึงครับนี่ครับตรงนี้ครับขนมปังปิ้งใส่อ c เซสซอรี่ต่างๆแบบนี้ได้เลยครับนี่พ่อแม่น้องร้าน เนื้อย่าง ผักผัก ผักเยอะมากฝั่งนี้เห็นไหมครับนี่นะครับเออผักครับพ่อพี่น้อง หลายป่ะหลายนะครับเออ นี่ โน้ของแบบว่าหลากหลายมากเลยครับเนี่ยอยากกินอย่างแรกครับมาเลยครับไปครับไปรอ ของมันหลากหลายเยอะแยะมากหมดครับพ่อพี่น้องข้าวเกรียบปากหม้อนี่ก็แซ่บด้วยนะ แม่ค้าทำขนมอร่อยด้วยนะสุดยอด มาอุดหนุนได้ มีปากหม้อมีอะไรมั่งขนมตาล ลุยสวน
มีสาคู
นี่ดูทำใหม่ๆตรงนี้สุดยอดครับ ในตลาดเด้อมาครับอีกหนึ่งร้าน <laughs> มาทูครับนี่ในร้านนี้นะครับน้องร้านพงร้านผักร้านพริกกงพริกแกงเบิ้งครับโอ้โหของขายหลากหลายมากสุดยอดเลยทีเดียวครับแบบนี้เลย จีเดินเบิร์ดบอก ตลาดใหญ่เลยครับนี่ขนมขนมขนมอะไรเอ่ยขนมเค้กเห็นไหมครับแบบนี้กันเลยทีเดียวอ๋อ ซื้อได้นะครับตลาดนัดสบายใจครับร้านนี้เลยพ่อพี่น้อง อีกหนึ่งร้านนะครับฟังนี่ ยำตีนกงตีนไก่ ทอดไก่ใหม่ๆจาก ตรงนี้โครงไก่สุดยอดครับ ร้านนี้เลยครับนี่อยากกินได้ครับมาเลยครับ หนังไก่แซ่บๆ ไก่ทอดแซ่บๆชิ้นละห้าบาทด้วยนะซื้อขายยังถูกไหม สุดยอดครับ ฟังพูดนะฟังพี่ฟังพี่ ร้านตำบักหุ่ง ร้านนี้ส้มตำเด็ดมาก เออมาลองดูครับไก่ยงไก่ย่างคุณมีบนอันนี้ ผักเผือกมันเหมือน ผักฮัก ผักลืมผัวเอาเด้อผู้ใดอยากลืมผัว ผู้ใดอยากลืมผัวเอาเด้อ <laughs> นี่ก็นะครับกล้วยเกย ผักบ้านๆกระพงกระเพรา ผักกูดยำอร่อยมาก พริกแบบนี้ อันนี้บาบ้านๆมากเลยสุดๆเลยเลย เอออันนี้เขาเรียกอะไรกันจองโอ้ กินกับส้มตำเนาะ
ผักแพรว
ผักแพรวอันนี้ให้มีกลิ่นแรงๆกินกับลาบ
ใช่ใช่
ผักบุ้งนานี่ส้มตำ
ซุปหน่อไม้ก็อร่อย
เป็นไงครับผักบ้านๆนี่เลยคือตลาดนัดครับสบายใจ เบิงเบิงฟังนี่ก็มีครับของหลากหลายมากไปฟังไหนก่อน ไปฟัง นี่ฟังนี่ก็ได้ครับขนมบัว เบอร์ตาเอ๋ขนมบัวแสนอร่อยอยู่ร้านนี้ <laughs> ไอ้ตัวน้อย ขายอะไรลูกวันนั้นบอกว่าตาขายอะไร ตาหนูขายอะไรลูก ตาหนูขายขนมบัวรู้จักตาหนูไหม <laughs> นี่แหละครับขนมบัวครับอร่อยนะครับพ่อพี่น้องมาลองนะครับนี่แล้วก็ กล้วยอุดหนุนได้เลยครับนี่ เบิร์มาช่วยย้ายเป็นขายของนำมาเล็กน้อยนี่ครับแบบนี้เลยแล้วก็มีกล้วยแบบนี้นะครับนี่ ผู้ของกินมากมายครับนี่ข้าวต้มข้าวต้มมัดแบบนี้กันเลยทีเดียวครับ ไข่ครับ พ่อค้าขนมเราสุดยอดขนมขนมหวานไทยนี่เยอะมากนี่ อร่อยนะครับรสชาติดีหม้อแกงหม้อแกงสุดยอดมาลอง <laughs> ทางนี้ครับ ร้านหมู หมูย่างไก่ย่างครับเป็นแบบนี้นะครับมีหลากหลายชิ้นส่วนมากครับนี่ เสียแม็กเริ่มลอง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
<laughs> ฝั่งนี้ขายอะไรเอ่ยน้ำส้มน้ำหวานน้ำแก้วละกี่บาทครับแบบนี้
สิบบาทครับ
สิบบาทครับพี่น้องอยากกินแวะเข้ามานะครับเบิ้งบริมีแต่นั่นเดียวของเด็กน้อยกินเล่นแบบนี้ก็มี นี่แล้วก็ยังมีโรงน้ำแข็ง โรงน้ำแข็งขายอยู่ไหม ขายอยู่ นี่แบบนี้ตรงนี้ด้วย <laughs> นี่นา นี่นามาทำอะไร
มาเร็วเอาเอามา
นี่นามาทำอะไร
เอาซื้ออะไรถามเอาซื้อ
นี่นามาซื้ออะไร
ไฟค่ะไฟชีสค่ะ
เฟรนช์ฟราย ชิมยังอร่อยไหม อะอะไรละยักหน้า <laughs> ร้านไหนลูกหนูซื้อร้านไหน มีอะไรมั่งไหนพาดูด้วยมีอะไรมั่ง
เอาไปรีวิวหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้คืออะไร ไก่ <laughs> นี่นะครับความน่ารักของเด็กน้อยเบิ้งครับแบบนี้ก็มีด้วย โอ้สุดยอดเด็กน้อย นี่นะครับอีกหนึ่งร้านนะครับเบิ้งแบบนี้ก็มีเยลลี่เยลลี่ โอ้ สุดยอดครับมาแวะซื้อกันเด้อเห็นไหมไก่ทอด เกาลงเกาหลีเป็นแบบนี้นะครับ ของเยอะมากฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอ้พี่แม็ก ข้าวมะลิเกาโลละสามสิบเป็นมีขายเป็นถุงแบบนี้นะครับร้อยห้าสิบห้ากิโลนะ เสื้อผ้า เสื้อเดียว นี่เห็นไหมอยากได้เสื้อผ้าตลาดนัดสบายใจ ส่งกับมีขายครับ เห็นไหมครับแบบนี้ โอ้เออเดี๋ยวก่อนใจเย็นฝั่งนี้เสื้อผ้าเสื้อผ้าเลยมือสอง มือหนึ่งมือสองเห็นไหมครับเสื้อผ้ามือสองครับยังใช้ได้แบบผู้ใดอยากได้แวะมาเบิ้งเป็นแบบนี้
เอาไปตาคนไร
ชุดแสกก็มีอ่ะคิดเอาอ่ะเออเนี่ยให้เป็นราวงี้นะครับจะได้ชุดใดก็มาแบบเบิ้งเอาเด้อครับนะพร้อมกับร้านรองเท้าเบิ้งรองเท้าเกือบย่างลายครับน้อง เบิ้งเกือบบายผู้ใดหาเกือบอยู่ครับมานะครับ ยุทธตลาดนัดสบายใจมีเกือบขายน้ำครับผมไปถึงครับ ร้านป้าเบล ป้าเบลขายอะไรมากป้าเบลขายของแบบนี้แหละครับ เด็กน้อยของลงของเล่นครับ gift shop gift shop ครับแบบนี้ครับ ป้าเบลของเราครับ เจ้าประจำ <laughs> สินค้า gift shop บางน้ำเขียว <laughs> นี่นะครับน่ารักน่ารักนักเรียนนักเรียนก็จะมาซื้อนี่ครับเป็นลูกแอดนะครับ ซื้อซื้อปลายย่างแล้วครับบ้านนี้ของหลวงของเล่น เออ เสื้อผ้า เบิ้งอุ้ยเสื้อผ้าหลายมาก แม่ค้าขายดีมากร้านนี้ <laughs> เบิ้งครับหลากหลายนะครับดูชุดนี้อยากได้อะไรมาด้วยครับนี่ เสื้อบ่ เสื้อมันเหมือนชุดแสกใช่ไหม ยาวๆหือเดฟนี่ผู้ใดครับที่มักใส่สีแบบนี้นะครับนี่สวยงามมากเห็นไหม
อันนี้เราเป็นดี
กางเกงเกงก็มีครับ เยอะแยะไปเบิดตลาดนัดสบายใจเวลานี้ ฝั่งนี้ครับ นี่ร้านเสื้อผ้า เยอะมากไปบนทางพูดไปที่จบแล้วล่ะครับ ฟังพี่ ร้านของใช้ต่างๆนานานะครับพี่น้องซื้อเพิ่นได้นะครับนี่ เออออกบูดอะมื้อนี้ก็ฝนตกก็ดีจะวางหน่อยทุกเทื่อจะวางหลายกว่านี้นะครับนี่ เต็มนี่แหละครับวางทุกเทื่อเนี่ยเออ ประมาณนี้นะครับนี่เพื่อนก็จะเปิดเพลงเสียงดังๆแบบนี้นะครับนี่เพื่อนก็จะนั่งเก็บตังค์อยู่นี่นะ มีฟงมีแฟบแบบนี้นะครับนี่สบายครับ ตอนนี้ครับมีมงมีมันจากชาวบ้านนี่เป็นมันขายครับ เสื้อผ้าส่งมือสองเบอร์ยี่สิบบาทเสื้อสวยๆ ได้กี่ตัวแล้วป้าคอน
ฮะ
ได้กี่ตัวแล้ว
โอ้ย
<laughs> นี่นะครับบรรยากาศครับเห็นปะเสื้อผ้าถึกๆมือสอง ถุงเท้าครับกระเดิบเยอะแยะมากมายครับพี่น้อง สุดยอดครับมาเบิ่งไก่ดู นี่ชิ้นส่วนไก่ต่างๆครับเห็นไหมครับแบบนี้ครับ เป็นไงตัดเล็บให้พร้อมเออบ่สะดวกตัดนี่เพิ่นตัดเล็บให้พร้อมมีขายครับอยู่ร้านมาเด้อ ไก่กันแบบนี้เลยทีเดียว ชิ้นส่วนไก่ต่างๆครับเห็นไหมครับเป็นแบบนี้ปลาทูสดตัวอ้วนๆเลยเห็นไหม นี่เป็นแบบนี้ครับนี่ ขาหมูเบอร์เจ้าประจำครับมาเด้อนี่ เออเป็นแบบนี้เลยครับนี่ สุดยอดครับห่อมงห่อหมก น้ำปลั่น ไส้กรอก เจ้านี่แซ่บเลยมาลองครับย่างกันใหม่ๆตรงนี้นะครับนี่ เออ ได้แล้วครับเสียอาทิตย์ นี่เดียว เออกับข้าว ผลไม้เป็นแบบนี้
ค่ะโลยี่สิบบาท
โลยี่สิบบาทตาเอ๋ร้านน้ำปั่น อย่างนัวมาลอง น้ำส้มร้านนี้แซ่บ <laughs> ฝั่งนี้ครับ แหนม ตาเอ๋ อยากกินยำแหนมมาหาป้าเพิ่นด้วยนี่
จ้า มาเลยจ้า
อย่างแซ่บนัวมาก เผ็ดสะเดิดอะบอกเลยพี่ <laughs> ฝั่งนี้ครับแตงโม ตาเอ๋แม่ค้าหน้าตาคุ้นๆเลยแตงโมอุดหนุนแม่ค้าด้วยนี่ เออ เจ็ดสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทกันแบบนี้ สีมันคือดำเนียนสวยแท้ สุดยอดเลย นี่เด้อตลาดนัดสบายใจครับ ฝั่งนี้ก็ของแบบว่าอะไรนะ ของอะไรนะทำทำเล็บเจลเออของเสริมสวย มีขายใช่ไหมวันนี้ก็ไปส่งเครื่องให้ด้วยนะสุดยอดนี่สั่งได้เลยนะคะมีขายด้วยดิ อะไรเกี่ยวอุปกรณ์ทำเล็บจัดไป นี่ ผักบ้านๆโอ้ผักบ้านๆเยอะเห็นไหมครับวังน้ำเขียวเป็นอะไรที่แบบว่า ดีมาก
วันนี้กับข้าว
ผักซิดาแบบนี้
ไปซื้อน้ำพริกมาแล้ว
นี่ นี่น้ำปรุงน้ำพริกกับข้าวร้านนี้นี่แหละครับร้านที่มีแกงส้มไข่ปลา คนถามว่าจะแกงส้มไข่ปลา
อร่อย
เอาไปลงเอาไปลงกินอยู่ขายแป๊บเดียวแกงส้มไข่ปลาซื้อที่ไหน <laughs> นี่แหละซื้อที่นี่เลยเด้อ
ใส่ปลาบ้านๆจ้ะ
เออ
นึกว่าคุย นึกว่าคุยกัน
<laughs> ฝั่งนี้ครับ อ๋อ ไปต่อ
หนูก็เดินออกมาทำ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เมื่อกี้ที่ยังไม่ได้ลงร้านไก่ทอดป่ะ เออไปเลยแต่เบิ้งร้านไก่ทอดไก่ทอดไปครับไปเบิ้ง นี่ เห็นไหม ร้านไก่ทอด ได้อะไรเจ๊เตือน
เยอะแยะเลยลูก
เยอะแยะเลยครับผมนี่สุดยอด
ว้าเยอะแยะเลยครับโอ
ไก่ทอดไก่ทอดแบบนี้ขายเท่าไหร่เอ่ย
้ ไหนครับ
นี่พี่ถ้วยนี่
อันนี้ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทปีกบอก
ปีกครับปีกถ้าคอคอยี่สิบบาท
สุดยอด แล้วทอดใหม่ๆข้างหลัง
ครับฮะ
ตรงนี้เลย
อันนั้นก็โครง
สุดยอดครับอย่างนี้ครับ
เป็นโครงบน
แวะได้เลยตลาดนัดสบายใจวังน้ำเขียวเบิงอันนี้คืออะไรโครงสับเหรอ
โครงบนยี่สิบ โครงจับให้ลูกน้องครับให้ลูกน้อง
โครงสับ เอ อมีขายน้ำครับนี่ครับ น้ำปั่น เบิงร้านน้ำปั่นร้านปลาหมึกย่าง มันใหญ่อร่อยดิ ปลาหมึกย่างเพื่อนครับแซ่บเลยครับพี่น้องเบิงเออ เป็นยังไงครับ นี่แหละครับร้านปลาหมึกย่างนะครับแวะอุดหนุน มีหลากหลายมีเยอะมาก ฝั่งนี้ร้านน้ำพริกนะครับมันจะมีต้มยำปลาแบบนี้นะครับนี่ บอกมาเลยครับอร่อยครับมาลอง ป้าเอ๋ มีต้มยำอะไรบ้างต้มยำปลา
ทะเล
อือฮึ
ยำปลานิล
อ๋อเป็นแบบนี้ แล้วก็หมู หม้อปลาร้าอื้อ เป็นตายั่วขนาด นั่น เป็นไงน้ำพงน้ำพริก จวดบ่ นี่เลยครับก็แบบนี้จะกินครับตลาดนัดสบายใจเวลานี้ ทางนี้สละครับ เวลาลูกค้าแอดฟังอยู่เนี่ยมาซื้อร้านนี่แหละลุงวันนั้นมาซื้อกับลุง ลุงอยู่ เห็นปะครับสละอร่อยลูกค้าบอกมาลองชิมไปได้ครับอะโวคาโดก็มี หมาล่าฝั่งนี้ พี่แม็กครับร้านเดิม อือนี่ร้านพี่แม็กเรา ลูกค้ายังหลาย <laughs> สุดยอดนะครับโอ้ หมาล่าครับ
หนังหมู
อือปลาครับปลาเวียงครับ ปลาเวียงขายได้บ้างเนี่ยหมู
มีใช่หมูมีหมูมีปลาแดดเดียวจ้า
เอ อหมูสุ่มอย่างอร่อยได้อย่างบ้านนี่
จ้า
นี่แบบนี้ครับบ้านๆ อันนี้ก็ผักบ้านๆสุดยอดของบ้านๆทั้งนั้นครับดอกไม้ครับก็มีเจ้านี้แล้วนี่ สวัสดีครับอันนี้ก็ขายข้าวโพดอะไร
ข้าวเหนียวต้ม
อืมยี่สิบบาทนี่ใครที่หากินก็ยังมีให้กินอยู่ มีคนหากินอยู่ด้วยนี่ ดอกไม้ แม่ค้าขยันเกิน
ค่ะ
ขับรถเก่งมากสุดยอดอีกหนึ่งร้าน ร้านนมร้านหมูร้านไส้กรอก เออนี่แหละครับ ตลาดนัดนะครับสบายใจครับแอดพามาเบิ่งแล้วนะครับพี่น้องเป็นยังไงครับบรรยากาศครับเวลานี้นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งตลาดนัดนะครับแบบนี้นะครับจะมีครับวันพุธ กับวันศุกร์ครับพระพี่น้องตลาดนัดสบายใจครับวัดบุไผ่ไปก่อนซัมนี่บ๊ายบายครับสุขุมสุขคนสวัสดีครับ